เสิร์ฟมาโอ้รับ
อ้าวรับไม่ดีค่ะ
กระชอกล้นไปเลยนะฝั่งนู้นเขาตั้งบอลขึ้นหัวเสาแล้วเอาล่ะ under ไฟขึ้นฝั่งนู้นเนี่ยค่ะ
หัวเสาแล้วค่ะ ตีดีค่ะหัวเสา
คุณพิชยาแก้ตัวได้นะคะ เนี่ยค่ะ คนมีเสน่ห์นะเนี่ยคล้ำๆหน่อยปวีนุชนะคะ เสิร์ฟ3แต้มแล้วนะนี่แต้มที่4แล้วนะ เปิดบอลแรกได้แล้วค่ะเขาแหมเอาแล้วค่ะโอ้ทันไหมคะเนี่ยเอายังได้อยู่เอารีบลุกขึ้นมา
ไหลค่ะ เอายังได้ค่ะ หัวเสาค่ะ
โอ้
ยังเก็บได้ค่ะ บอลเร็วเรา
เนี่ย พิชากรนะคะ โอ้โหทำท่าจะเสียลูกแล้วต้องชมเลยเนี่ยช่วงนี้ค่ะ
คะแนนค่ะ
โอ้โห
บอลเร็วเราตีไปตำแหน่งที่1เลยนะคะ
ถึงก็สะใจนะพิชากร เนี่ยค่ะ เล่นได้ไหม
หัวเสาแล้วค่ะ
พิชากรรับเองตบเองนะเอาล่ะและเขาก็
มีหน้าค่ะแก้ไป
อ้าว เราไม่หลงนะต้องเข้าไปก่อนนะคะโอ้โหลูกนี้ได้พัดหนึ่งจังหวะแต่ก็ยังลงด้วยนะ
3 เมตรกลาง
เปิดบอลแรกดีแล้ว ขึ้น
บล็อกได้แล้วค่ะ
ติดบล็อกอีกแล้วค่ะ บล็อกเราไม่ลงนะลูกนี้แต่ มันไม่มีตัวหลอกอยู่ข้างหน้านะคะยังไงเราก็ไม่หลงนะ ก็2เท่ากันค่ะ หมายเลข4ใช่ไหมหมายเลข14นะคะของเวียดนามนะคะห่วงที่เฟิงอันนะคะเสิร์ฟมา
บอลแรกไม่ดีค่ะ
บอลแรกบอลไม่เข้าค่ะ ต้องแก้ไขค่ะ under ข้ามไปก่อนนะคะ
เขาก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ
อ้าวเขาก็แก้ไม่ดีเหมือนกันค่ะติดบล็อกค่ะแต่เรายังลองไม่ได้ แล้วยังไงคะ
หัวเสาค่ะ
ชชูออนขึ้นโอ้ยังติดบล็อกอีกค่ะ เล่นจังหวะ2เขาก็ยังบล็อกได้อีกโอ้โห
มียอดไหมคะ
หยอดนะคะอ้าวยังเกี่ยวขึ้นมาอีก เขาก็ต้อง under มานะคะแล้วเราจะส่งไปที่ไหนอ้าว โอ้โห
เดินลงเส้นเลยค่ะ
ลูกนี้ไม่น่าเชื่อ ชัชชุออนโอ้โห ไม่ under ให้เพื่อนเล่นนะมั่นใจแสดงว่าลูกนี้มั่นใจคือเห็นผู้เล่นของเวียดนามเนี่ยดันขึ้นมาแดนหน้ากันหมดแล้วนะเลยตัดสินใจนะดูนะ
มั่นใจตัวเองค่ะ ค่ะ
แล้วลงด้วยค่ะยังที่เห็นนะคะที่เซตที่แล้วทำแต้มได้เยอะเหลือเกินนะคะ จังหวะ2ค่ะ
จังหวะสองค่ะ
โอ้เขาปั่นป่วนนะแต่เขาก็ยังเกี่ยวมาได้ค่ะยังไงก็ลูกเรางัดขึ้นมา อัน
หัวเสาค่ะยอด
หยอดอ้าวเขาก็ยังไม่ลง โอ้ของเรายังไงคะ
หัวเสาเหมือนกันค่ะ
3 เมตรกลางมา โอ้เล่นบอลเลยโอ้โห
บอลเอค่ะ 3 เมตรกลางค่ะ
แล้ว อีกแล้วค่ะนี่ค่ะ
อ้าว เสร็จเล่าค่ะ
ชัชชุออนค่ะ เสียงเฮลั่นเลยนะโอ้โหกองเชียร์เต้นเลยค่ะสะใจกองเชียร์นะคะพวกนี้ คือมันคุกคิกคุกคิกนะคะพลิกไปพลิกมานะคะ